เครียดจากทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะกลับมาอยู่กับตัวเอง สักพักนั่งสมาธิใต้ต้นไม้แบบนี้แค่ 5 นาที ง่ายๆทำยังไง ก็คือเราก็มานั่งนิ่งๆ หายใจเข้าลึกๆ นับ1ถึง4 1 2 3 4 แล้วก็กลั้นไว้ นับ1ถึง8 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็หายใจออกยาวๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำๆ หายใจเข้า ค่อยๆหลับตา ตาเบาๆ แล้วก็ฟังเสียงซิ เราได้ยินเสียงอะไรบ้าง ตอนนี้ได้ยินเสียงนก แล้วก็เสียงคนกำลังพูด เสียงลมพัดมา ได้ยินเสียงใบไม้ ได้ยินเสียงแมลงเล็กๆ แมลงวันกำลังบินข้างๆหู ก็ฟังไปเรื่อยๆรับลมเย็นๆ สบายสบาย หายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้ จนกลั้นไม่ไหวแล้วก็หายใจออก หายใจเข้า กลั้นไว้ จนไม่ไหว ก็หายใจออก ค่อยลืมตา ให้รู้สึกสงบ ก็รับลมเย็นๆ มองไปที่ท้องฟ้า ขอบคุณตัวเอง ที่ยังอยู่ตรงนี้ ที่ยังมีสติ รู้จัก เรียกสมาธิตัวเองกลับมาอีกครั้ง ขอบคุณตัวเองที่ยังมีตัวเรา ที่ยังต่อสู้ทุกเรื่องราวได้เสมอ โอบกอดตัวเองไว้ แล้วก็ลุยค่ะ ไปทำงานค่ะ ไปทำอะไรต่อได้เลยค่ะ บ๊ายบาย